สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Prince of Fruit นะคะ นี่เดี๋ยวเรามารีวิวว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก่อนแรกมี องุ่น สตรอเบอรี่ พีช ส้ม แล้วก็แพร แล้วก็สับปะรด แล้วก็ secret นะคะ อยากได้มาก แล้วก็มีตรงนี้อีกค่ะ แล้วก็มีเป็นบลูเบอร์รี่ น้อยหน่า แล้วก็แตงโม แล้วก็เลมอน แล้วก็แอปเปิลแล้วก็ อะโวคาโดนะคะ มาแกะกันเลยค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นนะคะ แกะกันเลยค่ะ เดี๋ยว ยังไม่ขอดูการ์ดได้ไหม การ์ด นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ดูนะว่าเราจะได้ตัวอะไรอ่ะ นะคะ ได้แตงโมค่ะ นี่ค่ะ แกะกันเลยนะคะ อุ้ยลุ้นมากเลยอ่ะ ลุ้นมากเลยอ่ะทุกคน แกะเลยนะ อุ๊ย นี่ น่ารักมากค่ะ แตงโม อันนี้เอาที่แกะอันนี้น่ารักมาก นี่ของแท้ แตงโมน่ารักมาก แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมา ทำคลิปใหม่ เดี๋ยวมารีวิวใหม่ โอเคไหมคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคราวหลังมาทำเป็นลาบูบู เดี๋ยว บ๊ายบาย